สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะ ป้าพรสิมาเตรียมเสียบลูกชิ้นขายคือเก่าค่ะ มาเสียบลูกชิ้นซอยเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อล้วน อันนี้เป็นหมูล้วน อันนี้เป็นสาหร่าย อันนี้เป็น หนังกรอบ หนังกรอบ อันนี้เป็น ลมควันค่ะ อันนี้ลมควันค่ะ ป้าพรกะสิทอดประมาณส่ำนี้แหละค่ะ มื้อละห้าโลหกโล อยู่ที่ประมาณ แปดโลแปด แปดร้อยถึง พันเงินนี่แหละค่ะ ถ้าคิดเป็นเงิน ถ้าคิดเป็นไม้ก็แปดสิบไม้หรือว่า ร้อยไม้เนาะค่ะ ประมาณนี้ละบ่ได้ เฮ็ดหยังบ่บ่ได้เฮ็ดหลายก็นี่เพราะว่าเฮ็ดเสริมร้านช่วงเย็นซื่อๆค่ะ หนังกรอบกับจำอ่าหนังกรอบกับลมควันน่ะจะขายดีค่ะ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ เนื้อนี่ขายดีค่ะ เฮาก็ซื้อมาอัดใส่ถังไว้อยู่ค่ะ เพื่อไว้อยู่มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งถ้าเกิดเฮาขายหมดเฮาก็สามารถทอดขึ้นได้ค่ะบ่ได้ยากเฮามีถังน้ำแข็งอยู่ บางได้มื้อก็เงียบบางมื้อก็ดีคือคือกันกับขายทุกอย่างทั่วไปล่ะค่ะค้าขายก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ป้าพรบ่ได้เฮ็ดข้าวแกงหรอกค่ะ ป้าพรบ่ไหว คนเดียวพุกข้าวพุกออกเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวล้างเนาะ อายุก็หลายแล้ว ร่างกายก็ ถดถอย ข้าวแกงมันก็สิยากแน่ บ่แน่ล่ะค่ะยากเลยล่ะค่ะเท่ากับเตรียมกับล้างกับเช็ดกับกวาดกับหยังอยู่หั่นละ แนวกินเนาะ ต้องละเอียดค่ะ ป้าพรก็สิหั่นสิบั้งเลยค่ะ เพราะว่าเวลาทอดมันจั่งสะดวกสบาย เราจะบ่ได้จับขึ้นมาบั้งอีกเนาะ บั้งหยังก็คือหั่นนั่นล่ะค่ะ หั่นนี่ ให้มันทอดสุกง่ายแล้วก็ให้มัน เวลาทอดมันก็สิแตกตามห้อยที่เรา หั่นนี่ล่ะค่ะ มันก็สิดูสวยงาม เป็นเนื้อก็เป็นหูเฮาก็สิผ่ากลางเลยค่ะผ่ากลางด้านบนด้านล่างเนาะ เตรียมไว้ค่ะจะง่าย
จมมีหยัง
ค่ะ จม
อ๋อ
ขายลูกชิ้นค่ะ
เอาปลาพรนมข้นเบิดเจ้
น้องคนบ่แม่นมีอยู่ เลี้ยงเขาไว้ค่ะ เลี้ยงไว้ก็เฮ็ดถุงใหม่ เลี้ยงไว้ ค่ะน้องโบสิบห้าบาทค่ะ
ขอถุงลูกนึงค่ะ
น้องโบหยิบเอาเลยนะคะ สาหร่ายค่ะ ตัวนี้แซ่บอยู่ค่ะ พอพรก็กินซุมื้ออยู่บ่ทันได้เบื่อกินมื้อละ ไม้สองไม้ บางเที่ยก็คร้านเฮ็ดกับข้าวเนาะเฮ็ดกับข้าวก็กินบ่เบิดคนเดียว กินลูกชิ้นก็แล้วดีอยู่ง่ายอยู่ เหลือ บ่ครบไม้ค่ะ ป้าพรก็ทำงานแข่งกับเวลาเนาะค่ะ จะซักช้าจะใจเย็นบ่ได้เวลาบ่ไอ้ท่าเฮาเฮาต้องทำงานแข่งกับเวลาค่ะ เอาไปแช่ถังกันค่ะ แช่ถังอัดถังไว้กัน เฮาก็จะบ่ต้องไปหั่นไปบั้งค่ะ
วางไว้เนี่ย
รถส่งของเพิ่นก็มาส่งของพอดีป้าพรรับของก่อนค่ะ จั่งสิไปขายลูกชิ้นค่ะ กล้องเพิ่นก็บ่โฟกัสให้ป้าพรมืดตื้อๆอยู่ค่ะป้าพรก็สิฟ้าวรับของก็สิไปตั้งร้านลูกชิ้น เอ้าเอาตามนี้ล่ะคราวเดียว ลงบิลลงของคราวเดียวก็เสร็จแล้วค่ะซาหัวมันเถาะเดี๋ยวออกไปขายลูกชิ้นก็แจ้งจ้างป้างบัดนี้ มาบัดนี้ค่ะ มาโหมดเข้าขายลูกชิ้นตอนแลงจักน้อยน้องๆก็สิเลิกออกมาห้าโมงแลงเนาะค่ะพักเบรกพักอ่างานแล้วก็ออกไปเฮ็ดไอ้กะขับเข้าไปเฮ็ดโอทีใหม่ค่ะป้าพรก็ได้เวลาพอสมควรแล้วก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพาเพื่อนๆมาขายลูกชิ้นค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ